โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องครอบครัวอินดีมทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเกมชัยสิทธิ์ตันติพงษา วันนี้รู้สึกได้รับเกียรติมากๆนะครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับ ประธานบริหารบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัด เพราะผมเชื่อว่าวิกฤตแบบนี้มีหลายคนมากที่อยากจะมีรายได้ และผมเชื่อว่าอินดีมตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ โอเค พี่ก้องสวัสดีครับพี่ก้องฮะ
สวัสดีครับน้องเกมสวัสดี
อยากทราบว่าพี่ก้องมีส่วนสำคัญยังไงบ้างในการที่พี่แบบ คือพี่เป็นผู้บริหารที่เนี่ย พี่ดูแลตรงไหนยังไงบ้างฮะ
โดยตำแหน่งผมเป็นประธาน
ครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในสี่ของกลุ่มผู้ก่อตั้ง
ครับ
นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราวางเป้าหมายว่าอยากให้อินดีมเป็นแบบไหน
ครับ
จะไปด้วยกลยุทธ์อะไรสิ่งที่ยากที่สุดก็คือวันแรกที่เราเริ่มก่อตั้งเมื่อเกือบสามปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ว่าอยากให้อินดีมเป็นอะไร
ครับ
อยากให้อินดีมทำเพื่อใคร อยากใช้ระบบแบบไหนบ้าง
ครับ
และทำอย่างไรให้มันถูกต้องถูกใจถูกกฎหมายฮะนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำไอ้ธุรกิจแบบเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่พูดตั้งแต่วันแรกพูดไปมันก็เหมือนโม้ว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นธุรกิจของทุกคนไงจริงๆสิ่งที่ขับเคลื่อนทุกๆอย่างเนี่ยก็คือ
ครับ
สมาชิกทุกๆคนนะเพราะสมาชิกทุกๆคนที่สำเร็จแล้วก็นำความสำเร็จนั้นนะไปสู่คนอื่นๆแล้วก็ส่งมอบต่อไปเรื่อยๆมันถึงจะเป็นคำว่าธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบออนไลน์ที่อินดีมเป็นอย่างทุกวันนี้ครับ
ทีนี้พี่ก้องครับอยากทราบมากคือตอนนี้ยอดมันเติบโตสวนกระแสแล้วก็ทิศทางเนี่ยรู้สึกว่าอินดีมก็เติบโตอ่ะพี่
ครับ
การจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะแบบมันจะได้จริงตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมในอีกกี่ปีอินดีมจะเข้าไปอยู่ในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ฮะ
ในฐานะคนบริหารพร้อมกับทีมงาน
ครับ อืม
มันคือเป้าหมายที่จะเราเดินเข้าไป
ครับ
นั่นหมายความว่างั้นเข้าไปเพื่ออะไรในตลาดหลักทรัพย์หนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะมีทีมงานที่เข้มแข็งขึ้น
ครับ
บริษัทน่าเชื่อถือได้มากขึ้น
ครับ อืม
สามารถไปต่างประเทศได้ เร็วขึ้น
ครับ
และสำคัญที่สุดก็คือว่ามีเครื่องมือทางการเงินในบางอย่างเพื่อทำให้บริษัทสามารถที่จะเติบโตได้อันนี้คือเป้าหมายที่เราจะทำเป้าหมายยังคงเป็นเป้าหมาย
ครับ อืม
เรายังคงจะเดินไปสู่สิ่งนั้น
ครับ
นั่นหมายความว่าจะเดินสู่สิ่งนั้นได้คือ องค์กรตรวจสอบภายในต้องดี
ครับ
ระบบบัญชีต้องดี business model ต้องดี
ครับ
ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าพร้อมเมื่อไหร่
ครับ
พร้อมเมื่อทุกคนพร้อมจะไปกับเรา
ครับ
นั่นหมายความว่าแต่เราทำอยู่บัญชีเราเป๊ะ
อืม
ทุกอย่างเราเป๊ะระบบบริหารองค์กรตรวจสอบภายในเราเป๊ะแต่นั่นหมายความว่ามันจะดีต่อเมื่อยอดขายมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันโอเค
ครับ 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 ครับ
อันที่สองทุกคนต้องพร้อมที่จะมัน มันมีความซับซ้อนในการทำงานมากยิ่งขึ้นเพราะจะเป็น Public Company เนี่ยนั่นหมายความว่าทุกอย่างต้องตรวจสอบได้นั่นหมายความว่าทีมงานของเรา
อืม อืม
จะต้องมีความสามารถและสมาชิกของเรา
ครับ
รับได้กับการตรวจสอบที่มากพอแต่ถามว่าไปไหมไปแน่
ครับ ครับ
มีบริษัทที่เข้าได้แล้วแล้วยังในบริษัทเครือข่ายที่อยู่ในตลาดมีแล้วอินดีมหลังเนี้ยบ้านของเราเนี่ยมันจะมั่นคงขึ้น มันจะเติบโตได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันมีเครื่องมือทางการเงินที่ลงทุนได้สะดวกขึ้น
ครับ
มันมีบุคลากรใหม่ที่จะเข้ามาเพราะว่าคนเก่งๆก็คงอยากจะอยู่บริษัทที่เป็นมหาชน
ครับ
อันนี้คือในแง่นี้คืออันนั้นเราไปแน่
ครับ
มีคนที่ทำได้แต่อีกอันหนึ่งอ่ะมันจะไม่สะใจเท่ากับ ความรู้สึกผมนะที่วันนั้นก็คุยกับ พี่โจคุณโอมและคุณตรงอ่ะมันจะไม่มันและสะใจเท่ากับเหมือน แอล พี เอฟ อ่ะ
มันคืออะไรพี่
แอล พี เอฟ ก็คือถ้าถ้าเดือนกว่าที่เราคุยกันแล้วนั่นหมายความว่าเราจะตั้งบริษัทอีกอันหนึ่งขึ้นมาก็คือว่าเอ่อ Indeem Holding
ครับ
นั่นหมายความว่าในสิ่งที่อยากจะตอบแทนเนี่ย คนที่เดินทางร่วมกับเราเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า founder เป็นเหมือนกับ angel เป็นเหมือนกับอะไรที่เดินทางร่วมกันเนี่ยคือ แพ็ค แอล พี เอฟ เนี่ยและเรา ให้ หุ้นที่จับต้องได้ของ Indeem Holding
อือหือ
และเก็บมันไว้รักษามันไว้เป็นเหมือนพระเครื่องสักอันนึง
<laughs> ดู
<laughs> ที่เหมือนได้มาฟรีๆแล้วเก็บเอาไว้นะ
ดูศักดิ์สิทธิ์มาก
ใส่ใส่ตู้เอาไว้เนี่ย
ได้ยังไงพี่ได้ยังไงอ่ะ
ละละละ ละสิบปีห้าปีแปดปีสิบปีหลังจากนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นมูลค่าที่เข้าตลาดได้แล้วเขาเรียกว่า พี อี ตัวเลขของ founder กับตัวเลขของไอ้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันสะใจแล้วมันคุ้มกับทุกคนมากๆยกตัวอย่างเช่นรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
ชื่อชื่อพี่เล้งเอ็มเฟกเมื่อสักสิบปีกว่าปีที่แล้วอ่ะแกก็ก่อตั้งบริษัทแกไม่ได้มีตังค์นะแกแกเล่าให้ผมฟังณวันนั้นวันที่แกเพิ่งเป็นวัยรุ่นแล้วกันอายุยี่สิบกว่าๆแกอยากจะ
ครับ
run บริษัทที่เป็น tech company บริษัทหนึ่งแล้วก็ตังค์มีไม่เยอะ
ครับ
บริษัทนั้นใช้เงินลงทุนประมาณสิบล้านบาท
ครับ
แกมีเงินสองล้านบาทแกเอาเงินแปดล้านบาทเนี่ยไปขอกับเอ่อไปขอกับบริษัทที่แกรู้จัก บริษัทนั้นน่ะใช้เงินแปดล้านบาทในการลงทุนตั้งแต่วันแรกให้กับของพี่เล้ง
ครับ
และไม่ถึงสิบปีพี่เล้งใช้เวลาหกปีในการนำพาบริษัทนั้นเข้าสู่ตลาด ให้ทายว่าเงินแปดล้านบาทนั้น มันกลายเป็นกี่บาท
อ่าพี่เล้งไปขอให้คนช่วยแปดล้านใช่ไหมคนนั้นให้มาแปดล้านอีกกี่ปีเข้าตลาดนะพี่
อืม อืม หกปี
หกปีเข้าตลาดจากแปดล้านบาทกลายเป็นกี่บาทหกปีนะ
เจ็ดปี อืมแปดล้านวันนั้นกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้าน
<laughs> เป็นเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้าน
จากแปดล้านเหรอ
แต่แค่จะบอกว่าอย่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในคือตรงที่ว่าไอ้เนี่ย
กี่เท่าอ่ะพี่ก้อง
มันเรียกว่า พี อี ไงมันถึงเป็นตัวตัว พี อี ที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่า
แม่งสองร้อยเท่าเกือบสองร้อยเท่า
คนถ้าไปดูประวัติของสตาร์ทอัพเนี่ยคนที่ลงหุ้น หมายถึงว่าคนที่มีหุ้นแล้วกันนะ
ครับ
ของ Facebook ในช่วงแรกๆหุ้นแรกๆของ
โอ้โห
Microsoft เออคือรู้อะไรไม่รู้สู้รู้งี้ไง
เออ
เออเขาเรียกว่าบริษัทหนึ่งเอ่อเอ่อที่อยู่ในสตาร์ทอัพเดียวที่เขาเป็น investor ที่เป็นบอกว่ามีหุ้นอะไรพวกนี้ฮะลองไปดูฮะ
ครับ ครับ
SoftBank อะไรต่างๆพวกนี้นั่นหมายความว่าเขาก็หาในสิ่งที่
ครับ
มาวันเนี้ย ที่มันเป็นอย่างเนี้ย เราได้ถือความเป็นเจ้าของร่วมกัน
ครับ
มีใบหุ้นผมว่าอันเนี้ยมันแซ่บ
อ๋อ
เพราะงั้นสิ่งที่ Indeem Holding จะทำทำอะไร
ครับ
เราก็ เอาส่วนหนึ่งที่เราได้เนี่ยเพราะว่า อินดีม Holding เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่มีอินดีมของเราเนี่ยอินดีมกรุ๊ปอยู่ข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ไปลงทุนในสิ่งที่ต้องลงทุนก็คือว่าลงทุนในอินดีม
ครับ ครับ อืม ครับ
ให้เรามีแพลตฟอร์มที่เจ๋งขึ้น
ครับผม
ไปลงทุนในธุรกิจ คนสูงอายุ
ครับ
healthcare skincare สูงอายุไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซี
ครับ
ครับซึ่งก็คือว่าโลกของการเงินดิจิตอลไปลงทุนในกัญชา
เออ
ฮะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากอยากจะทำหมายความว่าอะไรที่เป็นโอกาสเป็น
<laughs> ครับ
future เนี่ยเพราะผมเชื่อว่ามาวันเนี้ยเรา ผมรู้มากกว่าเดิมแล้วว่าอินดีมกรุ๊ปเนี่ยจะไปยังไง
ครับ
และหมายความว่ามันไปแน่ มันมั่นคงแน่
อืม ครับ
เราเลยอยากจะเปิดอินดีมโฮลดิ้งขึ้นมาเพื่อว่าเอาโอกาสเนี่ยที่มันเข้ามาหาเราตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็จัดสรรประโยชน์ที่ว่าเนี่ย
ครับ
เข้ากับคนที่มีหุ้นกับเรา
ครับเป็นสิ่งที่อินดีมอยากให้แล้วกันและในอนาคตอาจจะแบบระเบิดโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยแบบโหยิ่งใหญ่เลยคราวนี้
มันมันใกล้ชิดกว่าเรารู้สึกว่าเออเราได้เลื่อนเราเราเปลี่ยนสถานะแล้วกัน
เออใกล้ชิดใกล้ชิดกว่า ครับโอเค
เออเราได้พูดว่าเออ
ตอนนี้นะพอพี่ก้องพูดถึง แอล พี เอฟ เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนมากอะพี่ตอนนี้ที่แบบก็
มันเป็นสิ่งที่ทางทางทางผู้บริหารอยากจะให้มากกว่า
ครับ
ซึ่งจริงแล้วมันก็คือมันก็เป็นแพ็คแพ็คหนึ่ง
อืม ครับ
แต่แพ็คแพ็คเนี่ยมันมีความเป็นอนาคตอยู่ในนี้
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราอยู่ร่วมกันอยู่ในตอนนี้ก็คือว่ามันพูดได้อย่างเต็มปากมากขึ้นว่า
ครับ ครับพี่
เราเป็นของกันและกัน
เออ
เพราะเรามีใบหุ้นที่เรามอบให้
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วหมายความว่างั้น
ครับ
future ก็คือว่าเรื่องราวของอนาคตที่เราอยากจะไปเอี่ยวในทุกอุตสาหกรรมแล้วมันก็คือสำคัญสุดคือเราจะมีอนาคตร่วมกันว่าเราเป็นเจ้าของร่วมกัน
ครับพี่
ครับแล้วเราจะมีอนาคตร่วมกัน นี่นี่คือสิ่งที่ที่อยากให้แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับไม่ได้ขายของนะฮะ
มัน ครับ
นั่นหมายความว่าเดือนนี้
ครับ
แพ็กเกจลดราคาเนี่ย
เหลือเท่าไหร่พี่เออ
สามหมื่นห้าป่ะ
อันนี้ไม่ได้ขายนะแต่ลดเหลือเท่าไหร่พี่ลดเหลือเท่าไหร่
ใช่ป่ะ ไม่ ไม่ได้ขายเดือนนี้เดือนเดียวใช่ไหม
ครับ
เดือนหน้าไม่มีอีกแล้วตัดสินใจซะตอนนี้
<laughs> จอร์ด
อย่าเพิ่งเดี๋ยวจอด
ตกใจ
เดี๋ยว
ซาร่าตกใจจอร์ด <laughs> เหลือเท่าไหร่นะพี่เดือนนี้
สามหมื่นห้าป่ะ
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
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 ถ้าถ้าจบจากเดือนนี้ไปเป็นสามหมื่นเก้า
ครับ
ถามว่า คุ้มไหม
เออ
ล่าสุดเพิ่งไปสัมภาษณ์ชานมไข่มุกยังตั้งห้าหมื่นห้าเนี่ย
โอ้ชนม
ลงทุนชานมไข่มุก
ชนมไข่มุกห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าโอ้ห้าหมื่นห้ากูต้องไปต้มต้มน้ำชานมไข่มุกมีพนักงานสองคนไม่รวมเชลฟ์ไม่รวม
เออ เออ
ไม่รวมอะไรนะไม่รวมค่าเช่าที่ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ
ค่าเช่าที่ ครับ
แล้วต้องเขย่า ชานมไข่มุกวันละร้อยกว่าแก้ว
ครับ
กูลงทุนดีๆดีกว่าวะ
<laughs> อ๋อห้าหมื่นห้านี่เฉพาะค่าแบรนด์นะพี่นะ
ค่าแบรนด์อ๋อได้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 อุปกรณ์ทำชานมไข่มุกอีกก็แล้วแต่ว่าแต่คนจะชอบแบบไหนกันนี่คือโลกของใช้คำว่า
ค่าของนิดหน่อย ครับผม ครับ
อาร์ โอ ไอ แล้วกัน
อ๋อ
Return of Invest สิ่งที่ลงทุนไปในด้านของแรงทรัพยากรเงินมันเป็นยังไงถ้าถามว่า
ครับ ครับ
อินดีม ถ้าผมในฐานะนักลงทุนนะ อาร์ โอ ไอ คือ Return of Invest ที่เป็นตัวเงินเนี่ยน้อยมาก
ครับ
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
โอ้โหตั้งใจทำจริงๆเดือนแรกก็คืนทุนพี่ก้องคือคนอยากสำเร็จก็จริงแต่มันก็ต้องมีตัวอย่างสำเร็จให้คนอื่นเขาเห็นถูกไหมที่อินดีมมีคนสำเร็จเยอะขนาดไหนพี่
ครับ โอ้โห เอาหลักล้านแล้วกันนะ
ครับ
มีรายได้หลักล้าน
อ๋อ
ซึ่งผมเองใช้คำใช้ใช้คำพูดนี้เลยเลยนะ
ครับ
ผมเองพี่โจ้คุณโอมคุณตรงเนี่ยได้ได้โอนเงินอ่ะได้จ่ายตังค์ให้เขา
เออ เออ
เกินล้านเนี่ยสี่สิบกว่าคนนะ
สี่สิบกว่าคน
ฮะ
อื้อหือ
คนคนที่มีได้มากสุดก็คือสี่สิบล้าน โอนกันเห็นเห็นเนี่ย
สี่สิบล้าน
ส่งไปเห็นเนี่ยสี่สิบล้านก็มี
คือจังหวะที่โอนไปอ่ะพี่ก้องแทบจะไปคุยกับเขาแล้วว่าคุณกับผมแลกตำแหน่งกันไหม <laughs> สี่สิบล้าน
อ่ะอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วเกินล้านเนี่ย เกินล้านเนี่ยมีสี่สิบกว่าคน
โอ้โห
ผมว่ารายได้หลักแสนนี่เป็นร้อยป่ะ
กี่คน
ก็คือความสำเร็จมีจริงๆ
ครับ
ฮะอันอันเนี้ยคือคือและใช้เงินลงทุนเท่าไหร่
อืม ครับ
ก็หมายความว่าเงินลงทุนก็คือเปิดสมาชิก
ครับ
ฮะใช่ไหมฮะได้จริง
ครับ
โอนจริงสำเร็จจริงมาบอกเล่าจริงๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่คู่ควรแล้วสำหรับทุกๆคนที่รับตรงนั้น
อืม ครับ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการตอบแทนที่จะบอกตั้งแต่วันแรกว่าเราจะเป็นบริษัทของคนไทย
ครับ
ที่มั่นคงเราจะเป็นของคนไทยที่ทำให้ทุกคนภูมิใจ
ครับ ครับ
เราจะไม่พลาดเรื่องเงินเราจะให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยที่ร่วมเดินทางกับอินดีม
ครับ ครับ
การที่ได้รับเงินทุกสัปดาห์เป็นสิ่งที่เขาคู่ควรกับความพยายาม
อืม ครับ
ที่เขามีแล้วนั่นหมายความว่าเขาเลือกได้ตั้งหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อแต่เพื่อนๆสมาชิกพี่น้องทุกคนเลือกอินดีมผมก็ต้องขอบคุณ
ครับ ครับ อืม
นั่นหมายความว่าแล้วกว่าจะได้สมาชิกกว่าจะได้รายได้เนี่ยมันก็ต้องแลกมากับความตั้งใจ
ครับ ครับ
ผมว่าทุกๆคนคู่ควรแล้วแม้ว่ามันจะน้อยนิดในสิ่งที่ทุกคนทำแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งที่ร่วมเดินทางกับอินดีมเรารู้สึกดีใจว่าอ๋อ
ครับ ครับ
มีคนสำเร็จมากยิ่งขึ้น
ครับ
มีคนที่ปลดหนี้ได้มากยิ่งขึ้นมีคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้หน้าที่ของเราเองแหมอินดีมเติบโต
ครับ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ธุรกิจอื่นผมเนี่ยติดลบพันเปอร์เซ็นต์
<laughs> พี่ก้องถามเลยแล้วแล้วคนที่แบบคือภาพความสำเร็จอะใครก็อยากได้อะพี่แล้วมันเหมาะกับใครบ้างธุรกิจนี้คือกลุ่มคนแบบจะเข้ามาทำอะมีโอกาสสำเร็จไหมต้องเรียนสูงไหมต้องบ้านรวยไหมต้องเก่งเทคโนโลยีไหมต้องต้องยังไงบ้างพี่พี่ว่าเหมาะกับใครบ้าง
ผมว่าถ้าถ้าถ้าในความคิดผมนะไอ้เรื่องพวกเนี้ยไอ้เรื่องดราม่าทั้งหลายว่าเราไม่มีความไอ้เรื่องแบบ
อืม ครับ
เรื่องน้ำเน่าแต่ก่อนเนี่ยเออ
อืมอืม
กูไม่ได้มีต้นทุนชีวิตไม่ได้มีการศึกษา
เออ ครับ
อยู่ต่างจังหวัด
อืม
ไม่ได้มีรู้จักคนเยอะแยะ
ครับ
นั่นหมายความว่าสมาชิกอินดีม เป็นร้อยเป็นพันคนเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า
ครับ
ต้นทุนชีวิตการศึกษาหรือทุนต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะสำเร็จ
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าขอให้คุณเปิดใจและคิดที่จะทำนั่นแหละนั่นหมายความว่าเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ตกลงกับตัวเองแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ อืม
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีอนาคตที่ดีขึ้น
อืม
หรือคนที่อยากจะทำอะไรเพื่อครอบครัวของเราหรือคนที่เรารัก
ครับ ครับ
เพราะจริงๆแล้วมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือเก้ๆกังๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เออจริง
คือคนสำเร็จเขามีแล้วไง
ครับ
ถามว่าเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับทุกคนที่คิดว่า รายได้อีกช่องทางหนึ่งสำคัญ
ครับ
เหมาะสำหรับทุกคนที่ว่าอยากจะทำธุรกิจในแบบที่มีเพื่อน
ครับ
มีโค้ช
ครับ
มีคนมาสอน
ครับ
มีคนที่จะมาปูทางถ้าอินดีมเนี่ยมีคนพร้อมที่จะแทบจะจับมือเลยว่านี่นะทำคอนเทนต์แบบนี้นะหาแบบนี้นะเรียนรู้แบบนี้นะ
เออ ครับ
mindset แบบนี้นะ มันไม่มีอะไรที่จะมีแบบผมไม่มีอะไรที่มันจะอบอุ่นกว่านี้อีกแล้วอ่ะ
ครับ
ใช้คำว่าซื้อของมาขายในตลาดบางทียังลงทุนเยอะกว่านี้เลยนะ
เออจริง
แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราและครอบครัวได้
อืม
ถามว่ามันมากเกินไปที่จะเสี่ยงหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ว่าคุณเอาอนาคตของคุณหรือเอาสิ่งที่อยู่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาเทียบกับอะไร
อืม
สำหรับผมนะถ้าเป็นผมนะ ก็ สามหมื่นเก้า
อ่า
แลกสี่สิบห้าล้าน
<laughs> เออว่ะจริงจริงจริง
สามหมื่นเก้าเอาไม่ต้องสามสิบห้าล้านอ่ะเอาแค่ล้านหนึ่งก่อนแล้วกันเอาไม่ต้องล้านหนึ่งอ่ะเอา
ล้านหนึ่งเออ ห้าแสน
เอาห้าแสนก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะพูดสูตรสำเร็จของการทำธุรกิจนะครับธุรกิจใดๆในโลกนี้หรือในประเทศนี้นะครับ
อ่า ครับ อืม
มีคำคำหนึ่งคือว่ายอดขายหรือ revenue
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือ gross profit คือค่าใช้จ่ายก่อนหักต้นทุน
ครับ ครับผม
ถึงจะไปเป็น net profit คือบรรทัดสุดท้ายของกำไรที่ว่านี่นะครับ
โอ้โห เหลือเท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เก่งเหี้ยๆแล้วนะ
คือเก่งแล้วใช่ไหม
มัชรูมกำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทในตลาดเฉลี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ net profit นะ นั่นหมายความว่าอยากมีรายได้แสนหนึ่ง
เฮ้ย
อยากมีรายได้แสนหนึ่งนะ
อ่า
เหลือเข้ากระเป๋าแสนหนึ่งนะ
ครับ
ต้องขายของให้ได้หนึ่งล้านบาท
โอ้โห
หนึ่งล้านบาทผมเปิดร้านข้าวต้มยอดขายล้านหนึ่งผมมีลูกน้องคือมีพนักงานยี่สิบห้าคน
ครับ
มีสต็อกของซื้อไปประมาณเงินสดประมาณ สี่แสนบาท
ครับ
ค่าเช่าล่วงหน้าลงไปแล้วกับค่าลงทุนตกแต่งอีกสองล้านบาท
โอ้โห
บางเดือนได้สี่แสน
เป๊ะ
หมายถึงสี่แสนหมายถึงยอดขายนะเว้ย
<laughs> นึกว่ากำไร
ถ้า ถ้าถ้าโควิดตอนนี้นะเหลือเดือนละ แปดหมื่น
แปดหมื่น
ติดลบนั่นหมายความว่าต่อให้ได้ขาย ห้าแสน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ ห้าหมื่น
ขายแล้วเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากห้าแสน
ห้าหมื่น
หมื่นหนึ่งว่าพี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าแสนแสนเดียวแสนเดียวแสนเดียว
เออ อ๋อ แสนแสนหนึ่งคือสองหมื่นอ่ะ
เออแสนหนึ่งเหลือสองหมื่น
เออนั่นเปรียบเทียบกับการทำอินดีม มาตัวเปล่าๆพร้อมกับใจที่มุ่งมั่นแอล
เออ
พี เอฟ
ครับ
มาเดินร่วมกันจับมือด้วยกันไปลงทุนในอนาคตร่วมกัน
ครับผม ครับ
ผมว่าอันเนี้ยมันแซ่บ
โอ้
มันมัน
ครับ
มันลุ้นกว่า
ครับ
ไม่ต้องหลับตา ห้าปีแป๊บเดียวนี่ผมหลับตาอินดีมแป๊บเดียวสามปีแล้วอ่ะ
เออ เออจริงจริงจริง
ยังจำวันแรกได้เลยฝากไปยังสมาชิกแล้วก็พี่น้องอินดีมนะครับผมรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้
ครับ
มันหนัก สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นด้วยความกังวลใจขอบคุณมากที่มาร่วมเดินทางกับอินดีมขอบคุณมากที่กำลังจะตัดสินใจที่มาจะมาเดินร่วมกับอินดีมผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเตรียมมาสามปีสิ่งหนึ่งที่เรามีสิ่งหนึ่งที่เรามีแบรนด์มีทีมงานมีสินค้ามันอาจจะเป็นช่วยเป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่แบ่งเบาความกังวลใจแบ่งเบาธุรกิจแบ่งเบางานที่มันมีอยู่ตอนนี้ให้อินดีมเนี่ยเป็นรายได้ที่สองเป็นธุรกิจที่สามของใครหลายๆคนผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็นความมั่นคงแล้วกันว่าต่อจากนี้ไปครอบครัวของเราไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นครอบครัวเรายังคงอยู่ได้ธุรกิจยังอยู่ได้เราดูแลธุรกิจได้แต่สำคัญที่สุดนะฮะ
อืม ครับ
แอล พี เอฟ ฮะพี่โจ้เขาก็ตั้งใจจะทำสิ่งนี้จริงๆพวกผมก็ตั้งใจจะทำสิ่งนี้จริงๆฮะ
ครับ ครับ
ก็ผมว่า อินดีม Holding เนี่ย
ครับ
ก็จดใกล้เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะลงทุนในทุกสถานการณ์
ครับ
พร้อมที่จะไปมองอนาคตร่วมกัน
อืม
สำคัญคือสมาชิกทุกคนพี่น้องทุกคนพร้อมจะเดินร่วมทางกับเราหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับพี่
ที่ที่อยากจะบอกจากใจก็คือว่ามันคือความจริงแล้วตั้งใจที่จะทำอินดีมจริงๆถ้าหลายคนที่มามีหลายคนหรือบริษัทแล้วคนบอกว่าไอ้กล้องมันไม่ได้ทำหรอก
ครับ ครับ เออ
มันก็จ้างมันมา
ใช่ <laughs> นี่มานั่งนี่
มันไม่ได้ทำ
นี่มันนี่จ้างมานั่งพูดชั่วโมงกว่านะเออ
ถ้าใครที่เป็นอินดีมจริงๆจะรู้ว่าผมยังคงอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนและทำทุกอย่างเพื่อทุกคนจริงๆฮะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าตั้งใจทำจริงๆกับอินดีมและตั้งใจทำ
ครับ ครับ
แอล พี เอฟ จริงๆและพร้อมที่จะให้อินดีมและอินดีมโฮลดิ้งเนี่ยมีอนาคตร่วมกันของเราจริงๆอะไรที่เป็นโอกาสอะไรที่ทำให้ทุกคนสำเร็จ
อืม ครับ
เราจะทำเราจะทำระบบของเราให้ดีขึ้นสินค้าให้ดีขึ้นฮะแล้วก็พัฒนาสมาชิกทุกคนให้เติบโตขึ้นอันนี้คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจจะทำครับ
อืม ครับ ครับผม พี่น้องทุกคนนะครับอินดีมไทยแลนด์ขอให้สมาชิกทุกคนรวมถึงพี่ก้องด้วยขอให้มีความสุขมากๆนะครับเราจะลุยวิกฤตนี้ไปด้วยกันแล้วหลังจากวิกฤตนี้เราจะแบบเติบโตประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
ครับ โมทนาสาธุ
โอ้สาธุนะฮะขอบคุณ
ก่อนจะจากกันมีสามคำที่อยากจะบอก
เชิญครับพี่ก้อง
จำเอาไว้ให้ขึ้นใจนะฮะมันเป็นบทสวดที่ก่อนนอนแล้วจะเจริญ
ครับ
ตื่นขึ้นมาแล้วจะเจริญพนมมือ
พนมมือฮะพี่พี่น้องๆพนมมือครับ
แล้วท่องในใจพร้อมกัน L
L
P
P
F
F
ฮะ
<laughs> คุณคุณนะพี่อันนี้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
L L P F นะ
เดี๋ยวหาว่าเป็นทีวีเดเล็ก
ท่องไว้นะ L P F ตื่นมาคุณจะได้ไปด้วยกันกับเราโอเคพี่น้องมีความสุขมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ก้องด้วยนะครับ